เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวอีกสำหรับวงการบันเทิงจู่ๆค่ะ คุณอัจฉริยะค่ะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมอบหลักฐานนะคะต่อพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญค่ะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะร้องให้สืบสวนสอบสวนจับกุมดาราดังและไฮโซสาวค่ะโดยนายอัจฉริยะระบุว่ามีดาราสองคนเป็นดาราชายชื่ออักษรย่อพอพานอายุประมาณสี่สิบปีค่ะส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบปีทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ในขณะนี้ค่ะโดยได้ร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นมีผมสั้นมีชื่อเล่นเป็นขนมชนิดหนึ่งอายุประมาณยี่สิบปีร่วมกัน หุ้นนะคะเปิดเว็บพนันออนไลน์ซึ่งปัจจุบันมีประมาณหนึ่งร้อยเว็บไซต์ค่ะรับแทงพนันทุกประเภทโดยเปิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบันการมอบหลักฐานครั้งนี้สืบเนื่องจากมีผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้ตนจึงนำมาสู่การมอบต่อให้กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะรับไปสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมตัวมาดำเนินคดีเนื่องจากทั้งดาราและไฮโซเปิดเว็บพนันมอมเมาประชาชนและเป็นกลุ่มเครือข่ายพนันออนไลน์ที่ไม่เคยปรากฏเป็นข่าวมาก่อน ซึ่งในอดีตทั้งดาราและไฮโซยังไม่มีฐานะร่ำรวยมากแต่หลักฐานจากการทำธุรกิจเว็บพนันก็กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตา ด้านพลตำรวจตรีวิวัฒน์นะคะได้เปิดเผยว่าหลังจากรับข้อมูลหลักฐานจากนายชยะแล้วจะตั้งจะสั่งตั้งคณะทำงานค่ะขึ้นมาเลยสอบสวนสืบสวนรวบรวบรวมหลักฐานทั้งหมดพยานด้วยนะคะเพื่อดำเนินคดีต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะในเรื่องราวของการไล่สืบเรื่องราวเว็บพนันออนไลน์มันเยอะแยะมากมายจริงและเรามีเสียงของคุณอัจฉริยะด้วยจะว่าอย่างไรกับเรื่องราวนี้เชิญครับ
มาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับดาราซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยนะครับ มีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ก็หลายคนอยู่นะแล้วก็มีมูลค่าเว็บพวกเนี้ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทเงินหมุนเวียนนะครับ เว็บพนันออนไลน์ครับก็เป็นเจ้าของเว็บพนัน
เป็นเจ้าของเลย
เป็นเจ้าของเลยเป็นตัวตัว ตัวเจ้าของเว็บเลยโดยตรงเลย
ร่วมกันหรือว่าต่างคนต่างมีเว็บ
เป็นเป็นหุ้นส่วนเพราะว่า
ตอนนี้ยังมีผลงานไหมครับ
ก็ยังมีอยู่ไม่ไม่ไม่สังกัดช่องร้าน
เขามีอสังหา มีสังหาอะไรบ้าง
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
เช่น
ก็มีทั้งรถหรูมีทั้งบ้านหรูมีทุกอย่าง
เขาอยู่ในวงการมานานหรือยังครับดาราสองคนนี้
นานตัวเจ้าของเว็บเนี่ยมีทั้งหมดสามคน นะแล้วก็ลูกข่ายอะไรก็ ก็เยอะครับคนที่สามก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ของไฮโซชื่อดังของเมืองไทย
เป็นดาราสองไฮโซหนึ่ง
ใช่ครับ
เอาทั้งสืบและสอบนะครับ ก็ถ้าพบเป็นการกระทำความผิดนะครับ ก็จะดำเนินการสืบสวนโดยเคร่งครัดครับ
ต้องขอบคุณ คน ที่แบบว่าส่งข้อมูลมาให้คุณอัจฉริยะนะคะเป็นเรื่องราวที่แน่นอนอยู่แล้วค่ะเว็บพนันออนไลน์ต่างๆที่มอมมอมเมาเยาวชนหรือคนที่เข้าไปกดลิงก์แล้วสูญเสียเงินต่างๆนานาเยอะแยะมากมายต้องช่วยเหลือและป้องกันกันแบบนี้แหละค่ะว่ากันไปตามเรื่องราวของตัวบทกฎหมายคุณตำรวจน่าจะหาตัว คนคนนั้นมาสืบสวนได้นะคะ